ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ กับเจริญสามเหล่าครับ วันนี้ก็วันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 ครับ ครับวันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับ จะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องไปนะครับ ข่าวก็เป็นข่าวที่สถานการณ์ในประเทศพม่านะครับ การสู้รบและการโจมตีกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้ก็ไปวุ่นวายที่ในยัดกุ้งอีกแล้วนะครับ แล้วภาคเหนือก็มีนะครับหลายพื้นที่ครับที่ได้เกิดการปะทะและ การระเบิดขึ้นในประเทศนะครับไม่ว่ารัฐฉานหรือในประเทศพม่านะครับ ในรัฐกะเหรี่ยงนะครับ ก็มีอยู่หลายพื้นที่เหมือนกันนะครับ การเกิดขึ้นก็เป็นการปะทะกันระหว่างกองทัพพม่าหรือพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับ ที่ผาปุ่นนะครับ เราไปดูที่ผาปุ่นกันก่อนนะครับ เพราะว่าเรื่องของการปะทะและกระหน่ำยิงกันขึ้นกับพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายนะครับ ก็เลยมี กลุ่มพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับ ก็ได้เกิดขึ้นในเวลา 4:52 นาทีนะครับ ที่ได้เกิดขึ้นก็เป็นกองทัพพม่าและกองกำลังกะเหรี่ยงนะครับ ก็ตามยิวเขาสูงๆนะครับ ที่กองทัพพม่าหรือพวกกบฏมินออนไลน์เลยบุกรุกเข้าไปถล่มกองกำลังกะเหรี่ยงนะครับ ก็ได้เกิดการสู้รบและการโจมตีกันขึ้นนะครับ พี่น้องกะเหรี่ยงแรงก็ได้มีการเต็มกำลังและการซุ่มโจมตีพวกกบฏมินออนไลน์นะครับ ที่ได้ถูกกองกำลังกระหน่ำยิงและยิงด้วยระเบิด RPG นะครับ ก็ทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ต้องได้บาดเจ็บและเสียชีวิต 3 รายนะครับ ในสถานที่เกิดเหตุกับกองกำลังกะเหรี่ยงแดงนะครับ ที่ชายแดนฉานกะเหรี่ยงและรัฐฉานนะครับ ที่ติดกันนะครับ ที่ได้เกิดการปะทะกระหน่ำยิงกันขึ้นกับพวกกบฏมินออนไลน์นะครับ ก็ได้มีกลุ่ม MPF นะครับ MPF มาช่วยพี่น้องกะเหรี่ยงแดง KNLA นะครับ ในสถานที่นั้นก็เลยมี2กองกำลังร่วมกันโจมตีพวกกบฏมินออนไลน์นะครับ ก็ได้ทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ต้องไล่ล่าถอยไปก่อนนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเข้าในพื้นที่วิวเขาได้นะครับ วิวเขาก็จะมีวิวเขาลึกและวิวเขาสูงนะครับ ป่าลึกนะครับ ไม่สามารถเข้าในพื้นที่ได้ เพราะว่าได้ถูกทางกองกำลัง KNLA ไล่ลอบระเบิดและวางระเบิดไล่กระหน่ำยิงทุ่มโจมตีเป็นจุดเป็นจุดนะครับ ก็ได้ทำให้พวกกบฏมินออนไลน์นั้นต้องได้ล่าถอยออกมาก่อนนะครับ และเกิดการปะทะและกระหน่ำยิงกันนี้ก็เป็นในเวลา 4 วัน 5 วันวันนี้แล้วนะครับ ติดกัน เพราะว่ามีพวกกบฏมินออนไลน์มาแอบซุ่มโจมตีเป็นจุดเป็นจุดนะครับ แต่ว่าได้ถูกทางกลุ่มกะเหรี่ยงแดงได้ซุ่มโจมตีได้ไล่รอดักโจมตีพวกกบฏมินออนไลน์เป็นประจำ 20 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ มาที่กองกำลังปกป้องประชาชน YDF นะครับ ก็ได้โจมตีพวกกบฏมินออนไลน์ที่บรรทุกรถเข้ามาตามถนนนะครับ ก็ได้เกิดการปะทะกระหน่ำยิงกันขึ้นกับกองกำลัง YDF กองกำลังปกป้องประชาชนหนุ่มวัยรุ่นนะครับ ก็ใจถึงจริงๆนะครับ ก็ทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ต้องได้เสียรถบรรทุกไป1คันและ ทหารอีก15นายนะครับที่ได้เสียชีวิตนะครับก็บาดเจ็บจำนวนมากเหมือนกันนะครับหลังต่อมาก็เลยมีพวกกบฏมินออนไลน์ไล่ประสานงานไปทางทัพใหญ่นะครับก็ได้ขนกำลังเข้ามาในพื้นที่ที่ติดกับย่านกุ้งนะครับ ในเขตย่างกุ้งในวันนี้ถือว่าดูเดือดเหมือนกันนะครับก็ได้มีพวกกบฏมินออนไลน์และกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนได้กระหน่ำยิงและเข้าในเวียงนะครับเข้าในหมู่บ้านทุกที่นะครับที่มีฐานทัพพวกกบฏมินออนไลน์ไล่เข้าไปถล่มนะครับวันนี้ถือว่าได้ทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ได้แตกกระจายนะครับได้ตื่นกระหนกกันนะครับก็ได้ทำให้ค่ายของพวกกบฏมินออนไลน์ไล่แตกหลายจุดที่เร็วนะครับในวันนี้ถือว่า กลุ่มปกป้องประชาชนหรือ YDF นั่นถล่มถึงในจังหวัดหรือในฐานทัพพวกกบฏมินออนไลน์ที่เร็วนะครับและมีกองกำลัง YDF ได้ใช้ RPG ตาม ถล่มรถบรรทุกของพวกกบฏที่ลาดตระเวนตามหมู่บ้านหรือใน รอบๆหมู่บ้านนะครับก็ได้ถูก YDF ใช้ระเบิดจำนวนมากนะครับก็ได้เกิดการเสียชีวิตไป15นายและบาดเจ็บจำนวนมากนะครับในวันนี้ถือว่าทางกลุ่ม YDF และกลุ่มปกป้องประชาชนนั้นเข้าไปแค้นอย่างหนักนะครับก็เมื่อวานมีเรื่องที่โด่งดังขึ้นที่ทหารพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายเข้าไปทำร้ายประชาชนนะครับก็ไล่เกิดปัญหาขึ้นอย่างหนักนะครับในวันนี้มีกลุ่ม YDF ไล่ไปซุ่มโจมตีพวกกบฏมินออนไลน์ตั้งแต่ในเวลา 7:30 น.ถึง 11:30 น.นะครับก็ได้ทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ได้ตื่นตระหนกไม่กล้าออกลาดตระเวนหรือไม่กล้าเข้ามาในที่เกิดเหตุนะครับก็และใช้เฮลิคอปเตอร์ได้มาตรวจสอบในพื้นที่นะครับอยู่ไกลๆแล้วตรวจสอบนะครับแต่ว่าไม่กล้าเข้าใกล้นะครับกลัวเฮลิคอปเตอร์ร่วงนะครับหลังต่อมาได้ใช้ปืนกลในเฮลิคอปเตอร์ที่ติดกับเฮลิคอปเตอร์นั้นยิงช่วยนะครับยิงเข้ามาในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนก็ได้ทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนต้องไล่ถูกไฟไหม้และพังยับหลายหลังคาเรือนนะครับหลังต่อมามีวัยรุ่นนักศึกษา2คนกลับโรงเรียนมาในหมู่บ้านก็ถูกพวกกบฏมินออนไลน์จับทุบตีนะครับก็ทำร้ายวัยรุ่น2คนโดยไม่ถามเหตุผลอย่างใดนะครับวัยรุ่น2คนไม่มีเหตุผลอะไรไม่มีความผิดอะไรก็ได้ถูกการกระทำของพวกกบฏมินออนไลน์มัดแล้วก็ทุบตีนะครับทำกับพี่น้องประชาชนหรือหนุ่ม นักเรียน2คนบาดเจ็บจำนวนมากนะครับมีกองกำลัง PDF นะครับได้เข้าไปถล่มกองทัพอากาศเสียชีวิตไป2นายนะครับที่ในย่างกุ้งนะครับก็ทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ไม่พอใจนะครับก็ว่ากลุ่ม PDF นี้กล้าจริงๆนะครับและมีกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF นั้นไล่เข้าไปบุกโจมตีนายทหารกองทัพอากาศของพวกกบฏมินออนไลน์ที่ย่างกุ้งนะครับนักเรียน2คนถูกสังหารเมื่อฝีมือที่บุกเข้าไปโจมตีในกองทัพอากาศนะครับที่ว่าสุดยอดนะครับเพราะว่าแค้นเพื่อ เป็นชายข่าวให้พวกกบฏมินออนไลน์และทำให้พี่น้องประชาชนต้องได้รับความเดือดร้อนนะครับมีเรื่องของการที่แค้นและการที่ตามล่ากันนะครับไล่เกิดขึ้นประจำทุกวันนะครับที่ในย่างกุ้งหลายๆพื้นที่นะครับก็ได้เกิดระเบิดขึ้นเหมือนกันหลายๆจุดนะครับก็ทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายต้องได้ทำงานหนักขึ้นนะครับก็ได้มีกลุ่ม PGF และกลุ่มปกป้องประชาชนไล่เข้าไปดูแลประชาชนที่มีพวกกบฏมินออนไลน์เข้าไปรังแกประชาชนและพี่น้องประชาชนนั้นนะครับวันนี้ก็ไล่เข้าไปถล่มด้วยระเบิด RPG และระเบิดเหยียบหลายๆลูกนะครับก็ทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ต้องไล่ตรวจเข้มข้นตามถนนที่มีชาวบ้านสัญจรไปมาอย่างหนักนะครับเรามาที่กลุ่มรวมกำลังนะครับกลุ่มรวมกำลังหลายๆกลุ่มนะครับที่หาปุ่นนะครับก็ได้เกิดการรบและการโจมตีกันกับพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายอย่างหนักที่เร็วนะครับในวันนี้ก็จะได้มีกลุ่ม PGF และกลุ่ม KNDF และ KA และ KGZ นะครับไล่ถล่มของพวกกบฏมินออนไลน์นะครับจะได้มีที่กลุ่มนี้ร่วมกำลังกันนะครับรอซุ่มโจมตีพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายที่ไล่ลูกล่ำเข้ามาที่ในผาปูนนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต้องได้อพยพหนีออกจากหมู่บ้านและทิ้งบ้านเดินไปอย่างหนักนะครับหลังต่อมาได้มีพวกกบฏมินออนไลน์ได้ยิงอาวุธปืนใหญ่ยิงไปมั่วซั่วนะครับทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนต้องได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับบางบ้านก็ได้ถูกไฟไหม้นะครับเพราะว่าไล่โลนอาวุธปืนของพวกกบฏมินออนไลน์ยิงเข้าในหมู่บ้านนะครับนี่ครับการกระทำของพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายนะครับจะเข้าไปรังแกพี่น้องประชาชนก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปรบกองกำลังจีกองกำลังที่มารวมกันโจมตีพวกกบฏมินออนไลน์นั้นนะครับหลังต่อมาก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์ของพวกกบฏมินออนไลน์ได้เข้ามาดูแลและตรวจสอบในพื้นที่และยิงอาวุธปืนไปมั่วซั่วตามภูเขายิงให้ภูเขาเป็นหอลอกหอล้านไปหมดนะครับเกือบจะไม่มีที่ซ่อนตัวที่ แอบซุ่มโจมตีนะครับนี่ครับทางพวกกบฏมินออนไลน์กระทำกับพี่น้องประชาชนและกลุ่มปกป้องประชาชนและกลุ่ม PGF และ YDF KA และ AGZ นะครับก็ได้ถูกพวกกบฏมินออนไลน์ยิงอาวุธปืนเข้าใส่อย่างหนักนะครับเพราะว่าที่เอามายิงพี่น้องประชาชนนั่นก็เป็นลูกปืนของพี่น้องประชาชนที่เก็บภาษีพี่น้องประชาชนนั่นหันมายิงพี่น้องประชาชนนะครับนี่ครับการกระทำของพวกเขานั้นไม่ใช่ว่าเป็นทหารที่ดูแลประเทศนะครับเป็นทหารที่กวาดล้างประชาชนและชาติพันธุ์ที่ในประเทศ จำนวนมากนะครับที่เป็นชาติพันธุ์ในประเทศนี้ก็มีจำนวนมากนะครับไม่ว่าชาวจีนชาวอินเดียชาวทุกสิ่งทุกอย่างนะครับชาวอะไรอดีไม่รู้นะครับที่อยู่ในประเทศพม่านะครับประเทศพม่านี้มีกลุ่มหลายกลุ่มมีชนเผ่าหลายชนเผ่านะครับมากทีเดียวนะครับเพราะว่าระดับหนึ่งในโลกแล้วนะครับที่เป็น ชนเผ่าเยอะที่สุดนะครับในประเทศพม่านะครับ ก็ได้เกิดการโจมตีนะครับได้เกิดการสู้รบและการปะทะกันขึ้น เพราะว่าจะมีนายทุนหลายๆคนที่ร่ำรวยที่มีเงินทองนะครับ ที่ผลิตยาหลายๆคนนะครับ ก็ได้จ้างโจมตีหลายๆอย่างบางคนก็เข้าไปร่วมกับพวกกบฏมินออนไลน์ แล้วมารบช่วยมินออนไลน์ก็มีนะครับ เรื่องของการสูญเสียต่างๆ ที่กลุ่มชาติพันธุ์หรือกลุ่มติดอาวุธนะครับ เพราะว่ากลุ่มเล็กๆเป็นฝ่ายซุ่มโจมตีนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเรื่องของการสูญเสียและการเสียชีวิตนะครับ เพราะว่าพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายจะพยายามเสริมเสบียงอาหารและขนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เข้าไปในพื้นที่ที่มีทัพของเขานะครับ ก็เขาก็ไล่ถูกถล่มและไล่ถูกความเสียหายอย่างหนักนะครับ ครับมาที่ KIA และพวกกบฏมินออนไลน์นะครับ ที่ได้เกิดการปะทะกระหน่ำยิงกันขึ้นในเวลานี้นะครับ ได้ทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายที่ไล่เลือนทางเท้าเข้ามาในพื้นที่ของ KIA 104 คนนะครับ ก็ได้ถูกทาง KIA ไล่ใช้อาวุธปืนและระเบิดเหยียบที่หลักเอาไว้นะครับ ก็มีพวกกบฏมินออนไลน์ไล่มาเหยียบไทยนะครับ เสียชีวิตไป 2 คนนะครับ ก็บาดเจ็บ 8 คนนะครับ ในพื้นที่นั้นเกิดขึ้นแล้วก็หลังต่อมาขึ้นมาในพื้นที่ที่ 2 นะครับ ก็ได้ถูก RPG ของ KIA อีกด้วยนะครับ ก็ได้ทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ต้องไล่เสียชีวิตลงไปอีก 14 รายและบาดเจ็บจำนวนมากเหมือนกันนะครับ หลังต่อมามีพวกกบฏมินออนไลน์ไม่พอใจสารงานไปทางทัพใหญ่ไล่ขนบรรทุกรถเข้ามา 25 คันมาในพื้นที่และมีเฮลิคอปเตอร์มาด้วย 2 ลำนะครับ ก็ได้มาตรวจในบริเวณที่เกิดเหตุที่มีการปะทะกันกับกองกำลัง KIA และกับพวกกบฏมินออนไลน์นั้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นในเวลายิงกันขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ หลังต่อมาได้มีกองกำลัง KIA ไล่เสียชีวิตไป 6 นายและบาดเจ็บ 12 นายเหมือนกันนะครับ ทั้งสองกำลังและตึงกำลังและยิงกันก็ลังขึ้นอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ในเวลานี้ หลังต่อมามีพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายไล่ยิงอาวุธปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่ของกองกำลัง KIA นะครับ ก็ได้มีเรื่องของการถอนกำลังออกในพื้นที่นะครับ ก็ทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ต้องได้ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ถึงจุดที่ 2 นะครับ แต่ว่าจุดที่ 3 ไม่เข้าได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะนะครับสองฝ่ายได้ตึงกำลังกันได้โจมตีกันอยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณที่พี่น้องเข้ามารับชมรับฟังทุกๆท่านนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ